ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 13 นะครับกรกฎาคมนะครับ2567นะครับณวันที่ ถ่ายคลิปนะครับผมก็ วันนี้ก็ยังแล้งมากนะครับเนาะปีนี้ ยังไม่มีน้ำเลยนะครับเนี่ย นะครับก็ครึ้มฝนนะครับข่าวว่าพายุนะครับจะเข้า นะครับในช่วงวันที่14 15 16นะครับ น่าจะสัปดาห์นั้นน่าจะทั้งสัปดาห์ก็ ขอให้เป็นจริงเนาะนะครับเพราะว่า ปีนี้ก็ถือว่าแล้งหนักมากนะครับในรอบหลายปีนะครับเนาะผมก็อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเตางอยนะครับสกลนครนะครับ ก็นาแปลงนี้ก็คือยังไม่เคยเจอน้ำเลยเนาะ นะครับเนี่ย ก็ยังแห้งนะครับดินยังขาวเลยเนาะ นะครับ ก็รอฝนต่อไปนะครับตอนนี้ก็คือยังทำอะไรไม่ได้นะครับเนาะใส่ปุ๋ยไม่ได้ นะครับตัดข้าวก็ไม่ได้นะครับในขณะที่ ต้นข้าวที่มันสูงๆตอนนี้ก็เริ่มแดงนะครับเนาะเริ่มแดงเริ่ม ใบเริ่มเหลืองแล้วก็เนี่ยใบเริ่มขอบใบเริ่มไหม้นะครับ นะฮะ โดยเฉพาะตรงที่มีปุ๋ยคอกนะครับที่ใส่ปุ๋ยคอกไว้ก็คือ ก็จะเริ่มเกิดพวก โรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยนะครับ พวก ราน้ำค้างหรือราสนิม นะครับโดยเฉพาะคนที่ไหนที่ใส่ปุ๋ยเนาะนะครับ คนไหนที่ใส่ปุ๋ยโดยที่ไม่มีน้ำนี้อันนี้จะอันตรายมากนะครับแต่ว่าผม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แต่ข้าวปีนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับเนาะถือว่าใช้ได้นะครับเนาะที่หว่านไว้ก็20กิโลกรัมต่อไร่นะครับเป็นข้าวกข6นะครับหว่านตั้งแต่ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับประมาณวันที่7พฤษภานะฮะ นะครับต้นข้าวก็ ถือว่าเกิดดีนะครับต้นค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นไหม นะครับ เริ่มมีโรคแล้วนะครับเริ่มมีพวกนี้เข้ามาก็รอฝนนะครับถ้าฝนมาก็คงตัด นะครับเนี่ย นะครับใบไหม้ใบแห้งนะครับพวกเกิดราน้ำค้างราสนิมหรือพวก แมงหวี่เนาะนะครับแมงหวี่ ตัวขาวๆนะครับมาไข่มาเยี่ยวแล้วก็มาดูด พวก น้ำเลี้ยงจากใบข้าวก็ทำให้ใบข้าวแห้ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาดำนะครับพวกนาดำก็ไม่มีน้ำนะครับต้องได้ดูดน้ำดำนะครับได้เติมน้ำแล้วก็ดินแห้งนะครับ ดีที่มีฝนโรยอยู่แต่ก็ ตกนิดเดียวนะครับตกพอให้ ข้าวไม่แห้งตายเนาะ นะครับแต่น้ำไม่ขังเลย นะครับ แปลงนี้ก็ พื้นที่5ไร่3งาน นะครับ ก็รอนะครับ อันนี้ปุ๋ยผมคงไม่ใส่แล้วเนาะ นะครับ เพราะว่าต้นข้าวก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับเนาะ ผมเดินลงมาดูให้ไหม เนี่ย นะครับ ก็ต้นค่อนข้างสูงนะครับเนี่ย ประมาณ 50 ถึง 60 เซนแล้วนะครับ นะฮะ ต้นสวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยเนาะ แต่เสียอย่างเดียวคือไม่มีน้ำ นะครับ ถ้ายังมีแดดแล้วก็ยังไม่มีน้ำแบบนี้ก็เสี่ยงต่อการเกิดโรค นะครับ ในขณะที่หญ้าก็ถือว่าน้อยเนาะ นะครับ เพราะว่า ผมหว่านตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมก็คือช่วงนั้นก็คือดินค่อนข้างแห้งมาก นะครับเนาะ แห้งเลยแหละนะครับ วันที่ใช้โรตารี่ปั่นก็คือควันนะครับเนาะ เป็น ฝุ่นเป็นผงเลยแหละนะครับเนาะ หลังจากข้าวงอกมันก็ หญ้าก็ไม่เกิดนะครับเนาะ ทำให้ข้าวที่ขึ้นมาก็จะค่อนข้างที่จะ โอเคเลยเนาะนะครับ ไม่มีหญ้าแล้วก็แตกกอดีนะครับเนาะ ข้อดีของการหว่าน หัวปีก็คือข้าวแตกกอดีนะครับเนี่ย สังเกตเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็คือการแตกกอของต้นข้าว นะครับ จะกอใหญ่นะครับ กอค่อนข้างใหญ่ นะครับ แล้วก็ต้นตอนนี้ ค่อนข้างแข็งแรงมาก นะครับ นะครับ แต่ตรงที่มันหนาๆก็จะเสี่ยงต่อโรคหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูตรงที่ข้าวหนาๆนะครับเนาะ ผมคงเดินไม่สุดเนาะ ตอนนี้คะนาก็จะเป็นพวกหญ้าพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ หญ้าดอกขาว นะครับ ก็รอตัดพร้อมกันกับข้าวเนาะ นะครับ นี่ฮะ ก็ครึ้มแบบนี้นะครับ ฝนเนาะก็ไปตกที่อื่นนะครับ ส่วนมาก ตกในตัวเมืองซะมากกว่านะครับ นะครับ อาจจะตกใส่แปลงนา นะครับ ตามธนาคารต่างๆนะครับ ทำให้ดอกมันค่อนข้างงอกงามนะครับเนาะ ว่าทุกวันนี้เขาก็เอาโฉนดที่ดินก็ไปไว้ฝากไว้กับธนาคารในเมืองซะส่วนใหญ่ นะครับ หรือ ตรงนี้ก็แล้งมากนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าในรอบหลายปีเลยเนาะนะครับ ปกตินี้ก็คือ ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับเนาะ ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ อย่างช้าสุดก็ กลางๆเดือนหรือปลายๆเดือนมิถุนาก็เริ่ม มีน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็คือยังไม่มีน้ำเลย นะครับ ก็คงต้อง รอนะครับ อันนี้ก็เหมือนมีฝนตกปรอยๆเนาะ แต่ก็ได้แค่นี้นะครับเนี่ย เพราะว่าสังเกตกลุ่มเมฆ นะครับ นะครับ ถ้าฝนจะตกแรงตกนาน คือก้อนเมฆเขาจะตั้งเค้าในก้อนที่มันสูงโตกว่านี้นะครับ แต่นี่มันเหมือนก้อนเมฆมันตกเฉพาะในก้อนเมฆบางๆนะครับ ตกไม่ถึง 5 ถึง 10 นาทีก็หมดแล้วนะครับเนาะ พอดีหล่อเลี้ยงข้าวก็ยังดีนะครับ มาดูตรงจุดที่มันเนี่ยสวยๆตรงนี้นะครับ นี่ใบเริ่มแดง นะครับ ใบเริ่มแดงเริ่มไหม้ นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็คือตรงที่ ไม่มีน้ำเลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหม นะครับ ใบไหม้เกิด โรคนะครับ เนี่ยเกิด ราสนิมหรือราน้ำค้างพวกนี้นะครับ ใบออกแดงๆแล้วนะครับ จากเขียวๆนะครับ ถ้าแปลงไหนต่ำหน่อยนะครับเนี่ยก็จะ ความเขียวก็จะยังอยู่แต่ก็ปลายเริ่มแดง แต่ว่าตรงโน้นก็เริ่มเห็นเป็นวงเป็นเพลี้ย นะครับ ถ้าไม่มีน้ำนี้ตัด ก็ไม่แนะนำเนาะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหญ้าจะขึ้นนะครับ โอ้ เสียงฝนก็ลงมาอยู่นะครับ แต่ก็แต่ละวันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ตกนิดเดียวครับ พอดีปล่อยๆ แต่ว่าตรง ในตัวเมืองสกลเนี่ยจะมืดหน่อยครึ้มหน่อยนะฮะในขณะที่ตัวเต่างอยได้ดูครับ ไม่รู้เป็นอะไรปีนี้ ค่อนข้างแล้งเลย อันนี้แปลงสุดท้ายนะตรงขอบนี้จะ เหลืองเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าใส่ปุ๋ยไม่ได้นะถ้าใส่ปุ๋ยหญ้าเขาจะขึ้นนะครับ สังเกต พวกหญ้าตรงที่มันสูงๆหน่อยครับก็จะเป็นพวกหญ้าขี้อ้นก็เริ่มสูง นะครับ นี่สโน ก็ช่วงนี้ก็ใครที่ต้องการใส่ปุ๋ยถ้าไม่มีน้ำก็ไม่แนะนำให้ใส่นะครับ โอ้ฝนมาแล้วนะครับ ก็จะเดินตากฝนแบบนี้แหละ นะครับ ไม่มีเสียงฟ้าร้องนะครับ แต่ว่ายังสว่างนะครับนี่ฝนแค่นี้นะครับ เมฆ ตกนิดเดียว ตรงนี้เป็นเพลี้ยนะครับนี่ตรงที่สูงๆ เดี๋ยวพาเดินลุยลงไปดู นะครับ มีต้นดอกแคด้วยอันนี้ เนี่ย นะครับ เพราะว่ามีต้นดอกแคต้นแคใกล้ๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ปลิวลงมาเนาะ นะครับอันนี้สโนหินเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับเนี่ย นะฮะนี่ไง นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นเพลี้ยลงแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น กองปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับที่ใส่ไว้ก็ใส่ไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยมีต้นแคนานะครับ เนี่ย2 ต้น เดี๋ยวค่อยไปถอนไปปลูกนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ เป็นเพลี้ยซะแล้วนะครับ ก็ฟ้าฝนปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะเป็นปรากฏการณ์เอลนีญาหรือลานีญาพวกนี้นะครับ ไม่รู้ในรอบกี่ปีนะครับเนี่ยของฝนแล้ง นะครับแล้งจัดเลยนะครับ ถ้าเกิดแถวไหนที่มีฝนก็ถือว่าโชคดีมากนะครับเนาะแต่ว่าปีนี้แถบนี้ก็ ยังไม่มีฝนไม่มีน้ำนะครับ ข้าวถือว่าสูงมากสวยมากนะครับ มาดูแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ แห้งแล้วคราวนี้มา เนี่ย แล้วแปลงที่เขาใส่ปุ๋ยคอก นะครับ ใส่ปุ๋ยคอกแล้ว ตรงที่ปุ๋ยคอกก็จะเริ่มเหี่ยวแดงนะครับ เริ่มแห้งนะครับ ว่าเวลาโดนปุ๋ยคอกแล้วต้นข้าวเขาจะสูง นะครับ สูงแล้วคราวนี้มัน โดนแดดนะครับ โดนแดดแล้วไม่มีน้ำ ใบเริ่มไหม้นะครับ ในขณะที่ตรงที่ไม่มีปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้ ดินจนขาวนะครับ ดินขาวเลยเนาะ นี่ฮะ ดูครับ เนี่ย ใส่ปุ๋ยไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่ก็ ข้าวไม่ได้รับประโยชน์นะครับ ในขณะที่หญ้าเนี่ย พวก หญ้าปล้องพวกนี้นะฮะ ก็จะค่อนข้างเยอะ นะครับ เนี่ย ก็ต้องรอฝนต่อไปนะครับเนาะ รอฝนต่อไป คนไหนที่ โซนไหนที่มีฝนก็ช่วงนี้ก็เริ่มตัดข้าวได้แล้วนะครับเนาะ นะครับ จะกลางเดือนกรกฎาแล้วนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการตัดข้าวแล้วก็หว่านตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ ช่วงนี้ก็กลางๆเดือนกรกฎาคมก็เริ่มตัดได้แล้วนะครับ ส่วนคนไหนที่หว่าน ปลายๆเดือนพฤษภาคมก็แนะนำว่าตัดหลังจากวันที่ 20 นะครับ ก็คือประมาณวันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปถึงปลายเดือน นะครับเนาะ ส่วนคนไหนที่หว่าน ประมาณต้นเดือนมิถุนาก็แนะนำให้ตัดในช่วงเดือน สิงหานะครับเนาะ ไม่เกินวันที่ 12 สิงหา หรือช้าสุดก็คือไม่เกินกลางเดือนสิงหา นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวไวแสงนะครับ หว่านช้าหว่านเร็วก็คือเก็บเกี่ยว พร้อมกัน แต่หญ้าที่เกิดขึ้นมันก็ อาจจะ ขึ้นอยู่กับอายุของข้าวหรือนาที่เราปั่นเนาะ เพราะว่าหญ้าส่วนมากก็คืออายุประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนถึงจะออกดอกนะครับ ถึงจะออกดอกเนาะ เราถึงจะตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอให้หญ้าออกดอกก่อนนะครับ แต่ว่าของผมนี่ถึงแม้หญ้าออกดอกก็ ต้องรอน้ำนะครับเนาะ นะครับ รอน้ำก่อนนะครับ ถ้าตัดนี่โอ้โห หญ้า นะครับ จะขึ้นมา แต่ก็เห็นเพื่อนบ้านนะครับ บางคนก็เริ่มตัดแล้ว แต่ก็ไม่มีน้ำ ปัญหาก็คือข้าวงอกช้า ในขณะที่หญ้างอก ค่อนข้างเร็ว มันจะต่างกันกับตัดที่มีน้ำที่ข้าวจะงอกเร็วแล้วหญ้างอกช้า ใบข้าวก็คลุมนะครับ คลุมน้ำ คลุมหน้าดิน คลุมหญ้าไว้นะครับ อันนี้ก็นะฮะ ฝนก็ไม่มีแล้วครับ ไม่ตกไม่อะไรละ นะครับ เนี่ยก็ครึ้มอยู่ในตัวเมืองนะครับ เนาะ ตรงนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ท้องฟ้าสว่างแล้ว นะครับ ผมก็รอน้ำต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเดินดูข้าวแปลงนี้นะครับเนาะ ก็ไม่มีน้ำมาตั้งแต่ หว่านมาแล้วนะครับเนาะ 2 เดือนเศษๆแล้วนะครับ ก็ รอ ฝนรอน้ำต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ